สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผมวันนี้พบกับผมในเกม War Robots นะฮะคลิปนี้จะมาแจกปืนครับผมกับกิจกรรม Giveaway ครั้งล่าสุด ซึ่งผมก็มาช้าอีกตามเคยครับผมนะการแจกปืนครั้งนี้ครับ ครั้งที่แล้วผมแจกปืนวัชระนะครับผมซึ่งเป็นปืนของไททันใช่ไหมขนาด beta นะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครั้งที่แล้วนะ ครั้งนี้ครับ จะมาแจกแบบต่อเนื่องก็คือเป็นปืนขนาดอัลฟาครับ ก็คือเจ้าปืนมหาวัชระนั่นเอง เจ้าตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราผมจะไปขึ้นกติกาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาพูดเอ้ยจะมาพูดจะมาพูดถึงเจ้าปืนตัวนี้ก่อนนะครับ เจ้าปืนตัวนี้นั้นมีความสามารถก็คือ นะครับ อ่าตอนนี้เลเวลยี่สิบนะครับมีความเสียหายอยู่ที่ ห้าหมื่น กับ สี่ร้อย นิดๆนะครับ ยิงได้ระยะ ห้าร้อย เมตร เวลา reload เนี่ย ห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ เป็นปืนที่มาคู่บารมีกับเจ้านี่เลย อินทรา ไททันใหม่ของเรานั่นเองฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้ยังไม่มีขายนะทุกคน ก็จะมาแจกให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ไป พอพูดถึงเจ้าปืนชนิดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะพามาดูกติกาครับผมผมจะขึ้นกติกาไว้ให้ตรงนี้เลยนะทุกคนนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำตามกติกาแบบเดิมๆของเราเลยนะครับผม เปลี่ยนเพียงแค่ตัวแฮชแท็กเท่านั้นนะครับ ก็ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมครับเหมือนเดิมฮะกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ก็กด Subscribe ครับผม ติดตามนะครับเพื่อจะได้กิจกรรมดีๆนะฮะ อันที่สามครับกดแฮชแท็กฮะแล้วก็พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู อาร์ win นะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับ M H นะครับ แล้วก็วัชระ นะครับ เนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับเนี่ยบางทีผมก็พูดผิดนะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยคือให้พิมพ์ตามนี้เลยนะทุกคนและตามด้วย ไอ ดี ของเพื่อนๆครับนะ ไอ ดี นะครับแล้วก็แพลตฟอร์ม มาจากไหนนะครับ Android iOS เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ระบุมาได้นะครับ ตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้สักระยะนะครับแบบยาวๆกันไปเลยนะ ประมาณว่าผมพูดจบนะครับก็ ค่อยหายไปอะไรประมาณนี้ เพื่อนๆจะได้ทำถูกครับ เพราะว่าบางคนนั้นยังทำกันไม่ค่อยถูกนะ นะครับ แล้วก็ก็จับไม่ได้นะครับ เวลาผมเปิดลิงก์เนี่ย นะครับ เปิดลิงก์มา จับผู้โชคดีเนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่ได้รับ ก็จะไม่ได้เข้านะ ถ้าเกิดทำไม่ถูก พิมพ์แฮชแท็กไม่ถูกเนี่ยสำคัญนะครับ พิมพ์ไอดีไม่ถูก ได้รางวัลไป จี เอ็ม ก็แจกมาไม่ถูกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับผมทำทุกอย่างให้ถูกต้อง แล้วทุกอย่างก็จะโอเคฮะ นะครับ อ่ะโอเค ท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยๆ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ การเล่นเกมนะครับผม มันก็ดีอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องออกไป เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ต้องออกไปเสี่ยง ไม่ต้องออกไปเจอ อะไรข้างนอก แต่มันก็มีข้อเสียตรงนี้ว่าเราก็จะไม่มีสังคมบ้างอะไรบ้างนะครับ ได้ปรับเวลาในการเล่นนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ทำกิจกรรมนอกบ้านบ้าง เล่นเกมเป็นเวลา แค่นี้ชีวิตก็มีความสุข เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม